ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ FC ของกับผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้เรามาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในส่วนของหลักร้อยบน นะครับในส่วนของหลักร้อยบนนะครับ ประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นี้นะครับในส่วนของหลักร้อยบน นะครับสูตรของหลักร้อยบนนี้นะครับผมไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับเนื่องจากมีผู้ที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับสูตรของฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือแม้กระทั่งหวยหุ้นต่างๆนะครับมีเยอะแยะมากมายหลายสูตรนะครับอย่างเช่นตัวอย่างสูตรที่อยู่ด้านขวามือนี้นะครับผมยกตัวอย่างมาให้ดูแค่สูตรเดียวนะครับ2สูตรนะครับสูตรของฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือแม้กระทั่งหวยหุ้นต่างๆนะครับมีเยอะแยะมากมายหลายสูตรมากนะครับนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเดียวแล้วก็ สูตรหลักร้อยบนที่ดีที่สุดที่ผมดึงออกมาในวันนี้นะครับวันนี้สูตรหลักร้อยบนได้ปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ครับได้ปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ใช้ไลกว่าเดิมและเดินติดต่อกันต่อเนื่องกี่งวดเดี๋ยวมาชมกันครับ ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับในส่วนของหลักร้อยบนนะครับวันที่17มกราคมนะครับ งวดประจำวันที่17มกราคม2564นี้ผมจะใช้ผลรางวัลเป็นตัวคำนวณนะครับบวกกันตามสูตรที่ผมไม่เปิดเผย ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่1มิถุนายน2564ใครที่ชมคลิปนี้นะครับชมให้ดีนะครับสูตรหลักร้อยบนนี้มี6ตัวนะครับที่ผ่านมามี6ตัวก็จริงนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆผมจะบีบตัวเลขให้แคบลงนะครับจาก6ตัวจะเหลือ5ตัวได้หรือไม่จาก5ตัวจะเหลือ4ตัวได้หรือไม่จาก4ตัวจะเหลือ3ตัวได้หรือไม่แล้วก็สาธิตการจับชุดให้ดูด้วยนะครับใครมี2ตัวบนในใจแล้วจับชุดกับหลักร้อยบนไม่เป็นเดี๋ยวผมจะสาธิตการจับชุดกับหลักร้อยบนให้ดูด้วยนะครับมาดูกันวันที่17มกราคม2564นี้ สูตรนี้นะครับวันนี้จะไม่นับนะครับผลรางวัลนะครับ39515ไม่นับนะครับมาวันที่1กุมภาพันธ์เลยนะครับ 2564 สูตรหลักร้อยบนคำนวณได้ 3 4 5 6 7 8 ครับ ผลรางวัลคือ 30797 เห็นไหมครับ 30797 มาครับ หลักร้อยบนงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ต่อไปวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ในส่วนของสูตรที่ผมคำนวณได้คือ 5 6 7 8 9 0 ครับ ผลรางวัลคือ 060339 หลักร้อยบนคือ 6 ครับ มาตามนัดครับ ต่อไปวันที่ 1 มีนาคม 2564 ครับ หลักร้อยบนตามสูตรที่คำนวณได้คือ 012345 ครับ ผลรางวัลคือ 53873 เห็นไหมครับ หลักร้อยบนมา 5 ครับ ต่อไปวันที่ 16 มีนาคม 2564 ครับ สูตรหลักร้อยบนที่คำนวณได้คือ 3 4 5 6 7 8 ครับ ผลรางวัลคือ 42219 เห็นไหมครับ หลักร้อยบนคือ 4 มาตามนัดครับ ต่อไปวันที่ 1 เมษายน 2564 ครับ สูตรหลักร้อยบนคำนวณได้ 890123 ครับ ผลรางวัลคือ 27005 เห็นไหมครับ หลักร้อยบนมันเป็นสูตรใหม่ที่ใช้ไลกว่าเดิมแล้วก็แม่นยำมากๆนะครับ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ในวันนี้หลักร้อยบนแม่นมากๆครับ มาดูต่อเลยนะครับ วันที่ 16 เมษายน 2564 ครับ สูตรหลักร้อยบนที่คำนวณได้คือ 2 3 4 5 6 7 ครับ ผลรางวัลคือ 7 8 7 5 6 เห็นไหมครับ มาอีกแล้วครับ 7 นะครับ วันที่ 2 พฤษภาคม 2564 ครับ ในส่วนของหลักร้อยบนสูตรที่คำนวณได้คือ 890123 ครับ ผลรางวัลคือ 27218 นะครับ มาอีกแล้วครับ แม่นมากๆครับ ต่อไปวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ครับ ในส่วนของสูตรหลักร้อยบนคำนวณได้ 5 6 7 8 9 0 ครับ ผลรางวัลคือ 57914 ครับ หลักร้อยบนมาตามนัดครับนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับ พร้อมที่จะบีบตัวเลขหลักร้อยบนให้แคบลงจาก 6 ตัว จะเหลือเพียงแค่ 5 ตัวเท่านั้นครับ คอยชมกันครับนะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2564 สูตรหลักร้อยบนคำนวณได้นะครับ คือ 4 5 6 7 8 9 ครับ นี่คือหลักร้อยบนวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ครับ ในส่วนของการบีบตัวเลขให้แคบลงนะครับให้แคบลงมาดูกันว่าจากตัวเลขหลักร้อยบนมี6ตัวบีบให้แคบลงจะเหลือตัวไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะครับการบีบตัวเลขให้แคบลงนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะบีบยังไงนะครับให้ตัวเลขแคบลงนะครับสังเกตดูนะครับแถวที่1เห็นไหมครับแถวที่1มีมานะครับแถวที่1มีมานะครับวงกลมไว้นะครับแถวที่2นะครับสูตรมีมานะครับเห็นไหมครับผมวงกลมไว้ส่วนแถวที่3เห็นไหมครับบีบตัวเลขให้แคบลงแล้วแถวที่3นะครับรวมทั้งแถวตัวอย่างด้วยหลักร้อยบนไม่มีเลย นะครับที่ผ่านมานะครับแถวที่3ผมตัดออกไปได้เลยนะครับ แถวที่3นะครับนี่เลยนะครับฉีดออกมานะครับถึง6เลยนะครับนี่เห็นไหมครับส่วนแถวที่ นะครับแถวที่4นะครับถือว่านะครับมานะครับเพราะว่ามันมีตัวอย่างก็ยังมี3อยู่นะครับเห็นไหมครับ แถวที่4ก็มีมานะครับส่วนเข้ามาแถวที่5เห็นไหมครับแถวที่5นะครับมีมาครับแถวที่6มีมานะครับการบีบตัวเลขนะครับหลักร้อยบนให้แคบลงนะครับสามารถบีบได้นะครับดังนี้นะครับวันที่1มิถุนายน2564นะครับจะเหลือแค่4 5 7 8 9ครับสำหรับหลักร้อยบนครับ4 5 7 8 9นะครับเพราะว่าแถวที่3นะครับตัดออกเลยที่ผ่านมาไม่มีมาเลยนะครับก็เลยตัด6ออกหรือใครมั่นใจว่า นะครับ6จะมา ก็ไม่จำเป็นต้องตัดออกก็ได้ นะครับต่อไปก็จะให้ดูนะครับสาธิตให้ดูการจับหลักร้อยบนกับ2ตัวบนในใจที่ท่านมีครับ การจับหลักร้อยบนกับ2ตัวบนในใจที่ท่านมีครับผมจะยกนะครับหลักร้อยบนนี้นะครับมาที่อีกหน้ากระดาษแผ่นหนึ่งครับมาดูกันครับ นี่นะครับหลักร้อยบน นะครับผมยกมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลักร้อยบนงวดประจำวันที่1มิถุนายน2564คือ4 5 6 7 8 9นะครับ ซึ่งผมยกมาจากกระดาษแผ่นนี้นะครับเห็นไหมครับ4 5 6 7 8 9ยกมาการจับชุด2ตัวกับ2ตัวบนในใจที่ท่านมีคือนะครับสมมุติว่าท่านมี05นะครับใครมี05นะครับสมมุติว่ามี05ในใจนะครับท่านสามารถเอาหลักร้อยบนมาจับได้เลยนะครับคือ405เห็นไหมครับ นี่คือหลักร้อยบนอยู่หลักร้อย505เห็นไหมครับหลักร้อยอยู่หลักร้อย605เห็นไหมครับ อยู่หลักร้อย705เห็นไหมครับอยู่หลักร้อย805อยู่หลักร้อยเห็นไหมครับ905อยู่หลักร้อยนี่คือการจับชุด หลักร้อยกับ2ตัวบนในใจที่ท่านมีครับ มีโอกาสที่ท่านจะถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1ได้นะครับมีโอกาสที่ท่านจะถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1ได้นะครับฝากไว้พิจารณานี่คือสูตรหลักร้อยบนที่แม่นยำที่สุดนะครับท่านสามารถนะครับนำไปเพื่อวิเคราะห์เจาะลึกหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับวันที่1มิถุนายน2564นี้ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่1ครับ ขอบคุณ FC ของผมนะครับทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับสูตรหลักร้อยบนวันนี้ที่ผมลงให้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกท่านอย่างมากนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 งวดติดๆนะครับ8 งวดติดๆนะครับ หลักร้อยบนที่ผ่านมาหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับพวกท่านเป็นอย่างมากนะครับวันที่1มิถุนายนนี้หลักร้อยบนก็สาธิตการจับชุดให้ดูแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจับชุดยังไงทำยังไงนะครับง่ายนิดเดียวนะครับสามารถนำไปวิเคราะห์เจาะลึกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับฝากไว้พิจารณา8งวดติดๆนี้มีความหมายนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกในส่วนของหลักร้อยบนของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับวันที่1มิถุนายน2564นี้นะครับขอให้ FC ของกับผมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่1กันทุกคนโชคดีครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผลงานผมทางช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมฝากกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจกับผมและช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมด้วยครับขอบคุณมากครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมาก